อาบน้ำ
ฮะ
มันซื่อๆ ปาดอ้อมเฮียนแล้วไปกินแล้ววันนี้ยามน้ำมันซื่อๆจังไงมันเหี่ยว
อีแม่มันขึ้นมาได้กินยาอยากกินยาได้กินยามันมีความสามารถสิเป็นจะได้ว่าล่ะ
บ่มีปัญญาเปิด คนนอนอยู่ไปจะเปิดนอน
กันเอากัดจังซี่
อืม
แขวกูเก็บหมดแล้วนั่น
เขานอนอยู่เขาเอิ้น
นั่นแล้ว
มันสิเอิ้นเขาก็สิว่าไปรบกวนเขา
สาวเลยขวดยา
บัดนี้มื้อเช้า
ยังเอาเอาละ
อีอ้อมละอีอ้อมหันมาสิสิ
ว่าหยุดหยุดหยุดไกวหยุดไกว
ตื่นแล้ว
เอ
นอนโดนอยู่เด้
วา
อ้อมกิน
ย
แกว่งให้ปวดหัวก่อนเดี๋ยวมันสิเมื่อยไปเอง
เอ
ไปสิเฮ็ด
อีหนางว่
มันวิ่นเด้
ตาให้เนาะบาดนี้
า อีหนางว่า
ไวมันวิ่นเด้
กล้วยให้วิ่นวิ่นแล้วมันสิง่วงหลับ
มันเลยนอน <laughs> ดับเลย
อายุ
เด้งหน่อย
คันนิ่งนี่ซื่อมัน สมองมันสิหลับ
ไอ้นางว่าโอม โอม
ปวดหัว
หายเฮ็ดหนังอ่ะ
เมื่อกี้สิหลับอะแหละพอเขาหยุดปุ๊บ เริ่มมีสติ
เมียว เมียวไอ้เหี้ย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 อย่ายิ้ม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 
มันเป็นสีไปเรื่อยๆ
ป้าคือได้
แกว่ง
อากาศ
กินหลายแท้กินน้ำแน่ๆน่ะถุงบักใหญ่เลยมีบาดทีนี้
มันเปลี่ยน
มันเอามาเต็มนี่ไหม
มันเคยนอนปวด